Gracias. น hey. oh, ้อแมวนองเลอนหน่อยโอ้มดีนาดูลยัเฮ้ยโอ้ยดูนักต่หรือกมัก้หมาเนี่ยนมันเป็นอะไรมันเคเพลงอะไรอ่ะ ก็ไปเนี่ยูกมคนครับรางวัลคาขอบคุณนคุนะหมดเลยหมเลยหมดเลยหมดเลยหมดเลยอออ้าหนรคุณชบคหมหรืออะไรเนี่ยน้เือนมันบเถวไปเเลยอ่ะ ขอโทษอีหนูมาพูดอะไรคะับมาชนผมหนูอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไมาถึงหนูหรือคะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยที่หนูงจ้งยตายหนูออกทุกวันเนี่ยอ้ยนุใครเนี่ยหนูเมย์เมเมเล่นเมเล่นเมเล่นเลยโอ้เมเล่นเมเล่นค่ะ อีนูฮะมืชื่ออะไรเนี่ยมืชื่อแจคกตันวันอะไรแจ๊กกะวันสุกเหรอแจคกกะจันถูกคนพิสาก็ไม่พูดเออมพูดอะไรพกมึน่เรืวืเมยรอนเพื่อนแจคกกะจันแจ๊กกันอีนูชื่ออะไรลูกอามพรค่ะอามพรใช่ค่ะอีนูชื่ออะไรนครจรลวาน เานนามสกุลีคนนั้นไม่ใช่หรอเปลนแล้น้องจ็กานนี่เขาที่นัจานจัานปองตัวมาเพื่เนี่ยไม่ได้ปององน้องสาวจ็กจัจนชื่ออะไร ที่มันทำอะไรกันลูกหนูเพื่อบุสาบุสมองเข้ามามาวันเกิดเพื่อนค่ะเพื่อเกิดเพื่อนพี่เหรอควันนี้วันนี้วันเกิดบุสาบุญสมงค่ะวิ่งหนูนตรงไปเลยประตูสีชมพูซ้ายมือคืองเธอใหไปนไปเธอไปแอถูกม่รอเธอ